เห็นเปลือกหอยไหมจ๊ะทุกคน เปลือกหอยจะมีแคลเซียมค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเอามาบำรุงต้นไม้ได้เป็นอย่างดี ถ้าใครไม่อยากรอให้เขาย่อยสลายก็เอาไปทุบๆนะจ๊ะ แต่เขาก็จะย่อยสลายเองได้ เนี่ยฮะ เห็นป่ะ เนี่ย พวกเปลือกไข่ เปลือกกุ้ง เปลือก กระดองปู พวกเนี้ย เนี่ย พอนานๆไปอ่ะเขาจะย่อยสลายเอง เห็นไหมจ๊ะ ก็จะเป็นแคลเซียมบำรุงอย่างดี ใครเจอเปลือกหงเปลือกหอยเก็บมาให้หมด เอามาใส่ไว้ ตามต้นไม้ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายของเขาเอง บางคนอาจจะบอก โอ้ มันแข็ง มันแข็ง คือยังไงเขาก็ย่อยสลายของเขาได้ นะจ๊ะ ทุกคน นี่อยู่กับน้องเอ อันนี้ของน้องเอนะเนี่ย นี่ของน้องเอนะ เอ่อ กุยช่าย นี่ที่น้องเอให้มา แล้วเราก็มาแบ่งมาแยกไว้ตรงนี้ เดี๋ยวต้องบำรุงหน่อยละ ดูน้องเอผอมไปนะจ๊ะ <laughs> น้องเอผอมไปนะ เอาน้องเอผอมไปเดี๋ยวพี่เอาเออเอาอะไรดี เอา เค เอฟ ซี มาบำรุงหน่อยนะ ไก่ย่าง ไก่ย่างวิเชียร โฆษณาให้เสร็จสับ พี่ธงพี่ธงพี่ซ่า ชาบงชาบัวไหมจ๊ะ บำรุงหน่อย อันนี้ ถอนออกก่อน อะไรที่มันไม่ใช่ อันนี้หมักอะไรไม่รู้ เนี่ยมันจะ เนี่ย เขาเรียกอะไร ต้นหมาก ปลิวหล่นตรงไหนเขาก็จะ มางอก งอกดีดี ไม่เอา เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมา บำรุงน้องเอหน่อย เดี๋ยวหาน้ำมงน้ำหมัก เอามาใส่ ผู้พืชกินไปเนี่ย ไนโตรเจนปุ๋ยคอกก็ดี เดี๋ยวก่อนนะ ให้ดูแค่กระถางนี่แหละ เปลือกหอยจำไว้แคลเซียมเยอะ เดี๋ยวเราก็จะเอาปุ๋ย มาบำรุง กุยช่าย เนี่ยตัด อันนี้มันมี เอ่อฟูหมักของคุณณัฐวุฒิหล่นมานะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยหล่นมาแล้วก็งอกเต็มไปหมดเลย เห็นไหมฟูหมัก เมล็ดฟูหมักหมักชอยผักโขมเบตงของคุณณัฐวุฒิ หล่นลงมาเนี่ย งอกมาเยอะเลย เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เขางอก นี่ก็เต็มเลย เนี่ยฟูหมักทั้งนั้นเลยดูสิ ให้ดูแค่ตรงนี้พอนะ กักไว้ก่อน ไปแล้ว อัดไว้นะคลิปอ่ะ ลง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 รัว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 ไปเลย ไม่ต้องไปสนใจอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วค่อยปล่อยทุกวันทุกวัน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ขยันทำเข้า อย่าเพิ่งท้อนะ ลงคลิปไปรัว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 ไม่ต้องสนใจยอดวิว ว่างเมื่อไหร่ก็ไปหาเพื่อน แค่นั้นเอง แต่ขอให้ลงคลิปรัวๆ ปาละงานเยอะ แค่นี้นะ